ดีค่ะช่องตะงเคามเลีนะคะวันนี้เป็นวันเกิดของพี่สาวตะงไทยไหแล้วน่อแี่บ้าสนุกกันสนุกกันน้งาฉันจะัเ่ไ้เวสช่างเวยบ่บ้าััด่ เดียวแม่ก็ว่งเอยิป่าเดยวเรา้องทานทำท่าท่าน้ำาอลูกยังไม่ทุยยูทักเยนเลยแ่เป็อะขี้มาเลยออดีดีแฮปปี้เบิร์ดเดย์ เป็นมันอันนี้มันเป็นความสุขของของผู้สูงอายุเพราะว่าถ้าถ้าจะถ้าจะจัดวันวันเสาร์อาทิตย์เด็กจะมีความสุขแต่ในจัดวันวันธรรมดาผู้สูงอายุมีความสุขค่ะ ู้สูงอายุมีความสุขส่งให้ลุงคนนั้นไดมีสันะปกาต้อยมีความสุขขาวแข็งเลยยัยจะเพื่งตัดไอ้เบโกมือบับเอมอ้อยฉัดอับตัดตันี่บางต่ดนทำไแล้โอ้ยเจ็ต้องตัดออกเรื่อบงใหญ่ักันัดกันตักนไอ้มีิมจิมแล้วอ้ฝาเป็านแน่ไอ้ิมแน่หยไละ โอ้ยไม่ต้องฝากไม่ต้องฝากให้ใครเลยเก่งเขาใช่ไหมอยู่นี่แหละงานวันเกิดถ้าแท้นมไข่อายุเท่าไหร่คะป้าขนมไข่ส oh, ิปีแ hey. ล uh, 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 ้วค่ะเจ็ดสิบหกงานนี้ไม่จางขึ้ถ้าเราอยากให้เด็กกินเราก็จัดเสาร์อาทิตย์แต่นี่เราตัดเด็กออกไปเราก็จัดปั้นธรรมดาจ้ะต่อไปเป็นงานป้าตุ่มงานป้าตุ่มซึ่งปุณตุ่มกินกินของงานละมานท้งปีตั้องจัดอยู่งานนี้เราเมื่อว่างกินเลยหรือมื่อว่างมาดิ้อ กินเต่ตีหมดปีไม่ไม่หมดงั้นกวนัทุกคนเห็นดอกวราันนี่แม่เี้พวหาอายจว้าวอายว้าวเยี่ยละจาเียละจานเยียละจานเียะจาก็วันนี้เอแสงมานมากนี่กินไปเลยจบลิปแค่นี้นจบคลิปจคลกดแชร์ให้ตระทมได้แสงสมรลน์ด้แชรเอาไปจ้าแฮปปี้เบิร์เดย์ทุปนนนะคะสวัสดีค่ะ ช่างให่สดเกช่างแต่ขนมปิ้งนาทองใหญแสงแฟมิลี่ค่ะได้บายบาย้ลองเพื่อเป็นมาน